ก้อยหอย ก้อยเชอรี่มื้อนี้ อืม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหอยเชอรี่ อันนี้ต้มน้ำไม่ยัง อันนี้หอยจูบครับ
ว่าสิอ้อมไปแล้ว
หอยจูบ กำลังสิต้ม ต้มเลยบ่
บ่ได้ สิอ้อม
ต้มหอย ต้มจิ้มแจ่วพี่น้อง แซ่บๆอันนี้ก็สิก้อยครับ กำลังซอย ซอย ก้อยหอย ก้อยเชอรี่ ก้อยแซ่บ ใส่ข้าวเบื่อ ใส่ข้าวเบื่อลงไป เทลง นี่ อันนี้สิ แกง แกงหอยแกงหอม เรียบร้อย พอแล้วพี่น้องเอ้ย หอย อืม อ้อมหอย แซ่บๆเลยมื้อนี้
มาผิดเอาใครเอา
เก็บผักบาดเนี่ย
ปวดสาร
เก็บผักพี่น้อง ผักนางเลือด ใบชะพูหรือว่าใบชะพู เอาไปใส่นั่นหอย นี่ พอประมาณงามเนาะครับเนาะ นี่เออ ออกงามขนาดเลย
สวนครัวสวนครัว
บ่บ่ไว้ใบมะกรูดเอาบ่
เอาแล้ว
ล่างก่อนครับ กำลังงามๆเลย ใบ อันนี้ใบแมงลัก เดี๋ยวแล้วนี่ก็สิก้อยหอย ล้วนหอยแล้วก็ก้อย ใส่ผักลงไป นี่ครับ เรียบร้อยหอม เสร็จแล้วหนึ่งเมนู จัดไป หนึ่งหอยอันนี้ อืม ล้วนครับล้วนหอย อืม จัดการ ล้วนเข้ากันก่อน เรียบร้อยพี่น้อง ไปปรุงบาน เสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาปรุงบานนี่ ปรุงปรุง ครับพี่น้อง ใบมะกรูด นี่ เก็บใบมะกรูดวะ ใส่ก้อยอัน ใส่ก้อยหอยเชอรี่ พี่น้อง ผักหลายอย่างอยู่ เป็นใบมะกรูด นี่ละได้ซ้ำนี่ละ ไม่หอม ปรุงครับปรุงพี่น้อง ข้าวคั่วก่อน ข้าวคั่ว คั่วปลาร้าหน่อยนึง
นิดเดียวสีเข้ม
ปลาร้า ปลาร้าแล้วก็ผงชูรส ผงชูรส มักหลายก็ใส่หลาย
พอ
มักน้อยก็ใส่น้อย คน หอม จุบลง มื้อนี้บ่มีพริกขั่วนะครับ ใส่พริกสดเอา ใส่พริกสด พี่น้อง แก ตักใส่จานออกไปกิน เวิร์บ เวิร์บ ก้อยหอย เน้นๆออกไปกิน มีข้าวหลายอย่างเลยมื้อนี้นะ โอเคครับ